Goodness เพื่อนๆ <laughs> สวยมากค่ะเพื่อนๆ อ่อน งาม สวย ผึ้งหวานค่ะ เห็ดผึ้งหวานค่ะ งามค่ะ จุ่มเดียวนะคะเพื่อนๆ นี่ อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ได้3ดอกแล้วนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ ข้างๆกัน ก็จะมีอีก2ดอกผัวเมียตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นคู่ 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 แล้วก็มีคู่ลูก นี่จ้ะ สวยมาก นี่ค่ะ แล้ว ตรงนั้นก็จะเป็นเห็ดหน้าแร่ ซึ่งพี่ย่าไม่เก็บเห็ดหน้าแร่ ทุกคน เห็ดเยอะมาก ไปจ้ะ โอ้ทุกคนดูดอกนี้ค่ะ ป๊าดคนพ่อคนแม่ค่ะโยแฮนค่ะเพื่อนๆ ขออภัยนะคะพี่ย่าพูดไม่เพราะแต่พี่ย่าแบบสะออนนางจริงๆค่ะ ถอนค่ะ ไปกับแม่นะลูก โอ้ my goodness โอ้เพื่อนๆ โอ้ย พูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลย นี่อีกจีสองจีโอ้ยไม่ใช่สองจีสิบานเลยบานเลยนี่ ดอกนี้นะคะ
เลยพวกนาง
จะไม่ให้น้องกรีดได้ไงคะท่านพี่ เกิดเป็นหมู่เป็นเหล่าเป็นจุ้ม ขนาดนี้ เอาให้นาทิพย์มาเก็บกับเพื่อนพี่ยามคนอื่นแหละ
เอาดอกใหญ่ไป
โอ้ยทุกคนดูดอก
ดอกใหญ่ดีกว่า
นี่ดอกนี้ ดอกนี้ต้องถอนค่ะ
เนี่ย เนี่ยไปหมด
เพื่อน อันนี้เอาไม่ได้เอาไว้ก่อน นี่จ้ะ อะไรอ่ะ
ไอ้นก
สำหรับที่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆข้างใต้ดินเข้าไปข้างล่างที่พี่ย่าถ่ายให้ดูตรงนี้นะคะ จะเป็นที่อยู่ของหงส์ค่ะเพื่อนๆเขาจะมาเลี้ยงลูกอ่อนเขาอยู่ใต้ดินตรงนี้นะคะ เราไม่สามารถเหยียบลงไปได้นะคะ เพราะเดี๋ยวดินพังลงไปนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ตรงน้ำตรงนี้นะคะ พอน้ำลงใช่ไหมคะ พอลงไปเนี่ยหอยเพียบเลยค่ะเพื่อนๆ ส่วนมากก็จะมีหอยนางรม แล้วก็ จะมีปลาด้วยนะคะเพื่อนปลาเยอะมากค่ะ แล้วก็บรรยากาศวิวดีมากค่ะ ช่วงเย็นๆก็จะมีเด็กๆมาพายเรือเล่นค่ะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ สองดอกค่ะเพื่อน อุ้ยสวย งาม สวยงามตามท้องลายค่ะ ดูข้างใต้ค่ะ ผึ้งหวานนะจ๊ะเนี่ย ผึ้งหวานจ้า ก็คือ โอ้ สวย
Fandt en stor en.
ผึ้งหวานจ้ะ
Ja, meget tit, når man prøver.
เห็ดเกลือ โอ้ ไปซะแล้ว โอ้ เกลือจ้ะ โอ้ งาม อันนี้งาม
Den har slet ikke noget lugt, den her, synes jeg ikke.
ผึ้งหวานจ้ะ นาทิพย์
ไม่รู้อะไรพาให้เราเข้ามาตรงนี้
Så vi ikke den i går?
Nej, den anden vi har fået i går.
Jeg synes, vi gik her.
Vi har fået den store herinde også.
Mm.
พรุ่งนี้นาวีมาได้เปล่าคะ ใครเตะดอกวะ เนื่องจากว่า ตะกร้าเรา เต็มอีกแล้ว อันนี้เป็นนางเอกเพื่อนๆ เนื่องจากว่าตะกร้าเต็มอีกแล้ว เราก็จะต้องมาถ่ายใส่ถุงพลาสติกค่ะเพื่อนๆ แล้วก็แบกไปเพราะว่า น้าทิพย์นางถือไม่ไหวนะคะ อันนี้เป็นรอบที่3นะคะ เพื่อนๆ พี่ย่าพูดไม่ออกบอกไม่ถูกเลย เขาเยอะมากดีใจมากวันนี้มีความสุขมากๆเลยเพื่อนๆ ทีนี้เราจะเทแล้วนะ อันนี้คือเทรอบ3
นะเป็นไปได้ไหม ทั้งถุงมือทั้งดอก โอ้โหที่เจ็บขา โอ้โหดอกนี้
Jeg ved ikke, om den der er noget.
Ja, det er det. Ja.
ได้ดอกแบบนี้สัก5 ดอกนะพวกนางเนาะ
จ้า
นาทิตย์แทบจะ
โอ้ เพื่อนๆดูกลุ่มนี้จ้า ดูจุ่มนี้
I børnehave.
สี่
บอได้เหว
ใช่
เฮ้ยน่ารัก
<laughs> วันไหนอีกดอกนึงอ่ะเหยียบหรือยังเนี่ย
โอ้ นั่นเหยียบแล้ว
อืมใช่อันนี้นะที่เหยียบ
อันนี้นะที่เหยียบจ้าเพื่อน
อยากไม่ตะโกนนี่ ไม่เห็นเด้อ
เนาะ
นาง น้องนางแต่ถ้าได้ยิน
จ้า ผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานจ้ะ จ้ากำลังไปน้อง นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ ไปค่ะ เห็ดเกลือค่ะเพื่อน อันนี้คือเห็ดเกลือนะคะ เห็ดเกลือเอาไปลอกออกแล้วเอามาตำแจ่ว อร่อยมากค่ะ ทุกคนดู ไม่มีหนอนเลยจ้า งามมากจ้า แล้วก็มีตรงนั้นอีก3ดอกนะคะ 4ดอกค่ะเพื่อน เห็ดเกลือค่ะ สวยมาก แล้วก็มีตรงนู้นอีก2ดอกนะคะ เห็ดเกลือจ้าเพื่อน แล้วก็มีนี่อีกนะคะ นี่อีกค่ะ อันนี้เป็นผึ้งหวานค่ะเพื่อน เป็นเห็ดผึ้งหวานค่ะ ตัวนี้เป็นเห็ดผึ้งหวาน อันนี้ก็เป็นเห็ดเกลือ เห็ดเกลือค่ะ ตัวนี้เป็น เห็ดผึ้งหวานค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นผึ้งหวานค่ะ นี่ค่ะ งามมากค่ะ
เบส
อันนี้เป็นเห็ดผึ้งน้อยนะคะ เห็ดผึ้งนะ
มันเป็นเห็ดอะไรอ่ะ
พวกนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งเหมือนกัน
กินได้เหรอ
กินได้ค่ะ แต่เราไม่เก็บ
หูยแดงเยอะเลยอ่ะ
<laughs> สวยมากค่ะเพื่อนๆ อ่อน งาม สวย ผ่านจ้า เดี๋ยวมาดูพี่ยาตัดขากันนะ นี่ค่ะ อ่อนมากค่ะ โอ้ โดนกินนิดนึงนะ ไม่เป็นไรเอาได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งน้อยเพียบเลยค่ะเพื่อน เห็ดผึ้งน้อยค่ะ เต็มเลยจ้ะ แล้วข้างๆกันนี่ก็ ตัวนี้จะเป็น งามๆเพื่อนๆดู นี่จ้ะ ไปจ้ะ อันนี้ดอกเห็ดผึ้งน้อยนะทุกคน แต่ดอกเขางาม โอ้ไม่ใช่ อินดิโกก็เห็ด สองดอก อ๋อ อันนี้นิ่มแล้วค่ะ โอ้ มีแมลงเอาไม่ได้ค่ะเพื่อน ผึ้งน้อยค่ะ เห็ดผึ้งน้อย แล้วตรงนั้นก็ แก่แล้ว ผึ้งน้อยงามงามเพื่อนๆ ผึ้งหวาน
Derude, spidsen, derude der, det er
ผึ้งหวานกับผึ้งน้อยต่างกันค่ะ
det yderste spids derude,
อยู่ป่าเดียวกัน เกิดใต้ต้นเดียวกัน
Prøv at kigge på sin telefon, så.
Der, hvor vi var ude og på campingpladsen, og vi var ude og gå.
Selv. Fedt.
Fed, ja, fed, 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 der, ja. Der går der, og så ude på spidsen af fedet,
Så går det
så skråner man over til Præstø, som du kan se ude i horisonten derude.
ใช้กล้องโลโซถ่าย ทุกคน ดูเห็ดกอเห็ดแดงค่ะ ดู ดูค่ะ เป็นดง ยาวไปหมดเลยค่ะเพื่อน สวยงามตามท้องไร่ ดูดิ เป็นดงเลยเพื่อนๆ เห็ดกอแดงนะคะเพื่อนค่ะ ถ้าใครไม่รู้จักพี่ย่าไม่แนะนำให้เก็บนะคะ จริงๆแล้วดอกเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ เฮ้ยน้อง อ๋อ อันนี้เขาโหลเสือให้พี่ย่าเลยใช่ไหมคะ นี่
มันโล
เพื่อนๆ อันนี้คือ เก็บใต้ต้นนี้นะคะ ใต้ต้นนี้ต้นเดียวนะเมื่อกี้เนี่ย เอาจริงๆ ไม่ได้โม้ คืออ้อมต้นเลยค่ะ แล้วนู่นนะคะทะเล ท่านพี่
แล้วนี่นาทิพย์
ท่านพี่
ไกด์ไกด์ไกด์ คนนี้ไกด์ค่ะไกด์ ไก่ค่ะไก่
ไก่ สวยมาก ผึ้งหวานจ้า ดอกงามมากจ้า ไม่มีหนอนเลยจ้า